อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ค่ะเขาก็ ก็คือทำงานที่เดียวกันแต่นิ้งก็ไม่เคยเห็นเขานะคะ
เขาค่อนข้างจะเป็นคนสวยแล้วก็มีคนคนเข้ามาจีบเยอะฮะ
มีไลน์กลุ่มหนึ่งอะค่ะที่อยู่ด้วยกันซึ่งเป็นไลน์การทำงานของที่ทำงานแล้วค่ะ
เขาทำงานเกี่ยวกับด้านธุรการเขาคอยมาส่งงานอยู่ในไลน์อย่างเงี้ยฮะ แล้วเขาก็ใช้ชื่อไลน์ว่า Love Beckham ตอนครั้งแรกที่เราเห็นเขาเข้ามาในไลน์ก็เอ้ยประมาณว่าเพื่อนๆก็แซวกันเอ้ยมีผู้หญิงเข้ามาในไลน์มาในกลุ่มด้วย
เขาก็ชอบมาแหย่แหย่เราในไลน์ก็แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวค่ะก็แหย่กันในไลน์เล่นกันในไลน์กลุ่มนะคะ
ที่ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ไลน์ว่าเบคแฮมแล้วก็เอารูปเบคแฮมเข้ามา ครับแล้วก็ก็เริ่มคุยกันเริ่มเริ่มหยอกล้อกันคุยกันฮะ
จนวันหนึ่งเขาก็เหมือน add ไลน์เรามาส่วนตัวแล้วก็ ทักมาคุยนู่นนี่นั่นนะคะ
คุยกันอยู่ประมาณสักสักเดือนเศษๆได้ฮะเดือน
ก็คุยกันได้สักพักหนึ่งแล้วก็เหมือนแบบนัดทานข้าวเย็นกันก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันแล้วก็กินข้าวกันนะคะ
ก็เป็นผู้หญิงที่สวยนะฮะบุคลิกท่าทางดีแต่พอคบกันไปจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นตัวเขาเองฮะที่ทำที่ทำให้ผมรู้สึกว่า อยากใช้ชีวิตกับเขาครับ
เป็นคนน่ารักเป็นคนพูดเพราะอะค่ะเขาจะมีเขาจะพูดค่ะค่ะกับเราทุกคำแล้วเราเป็นคนที่ชอบผู้ชายพูดพูดแบบนี้พูดพูดเพราะค่ะ จริงๆนิสัยก็ไม่ได้คล้ายกันเลยนะคะต่างกันต่างคน ก็ก็จะแบบไม่ค่อยยอมกันอยู่แต่ก็ เหมือนแบบค่อยๆปรับตัวแล้วก็ เวลาเรางอนเขาก็จะจะจะง้ออยู่อะไรเงี้ยจริงๆนิสัยก็ไม่ได้คล้ายกันก็จะเป็นเพราะว่านิสัยต่างกันนี่แหละทำให้อยู่กันได้ <laughs> ค่ะ
เขาทำให้ชีวิตผมดู soft soft ลงเยอะเลยฮะ ปกติผมจะเป็นคนใจร้อนเขาเข้ามาจัดระเบียบในชีวิตของผมใหม่แทบทั้งหมดเลยฮะ
ก็มีนะคะอุปสรรคแต่มันก็อุปสรรคเยอะแต่ก็พยายามประคับประคองกัน
เราทะเลาะกันบ่อยฮะช่วงที่เราทะเลาะกัน ถ้าถ้าเขาแรงมาผมก็เบาลงรู้จักหลบจากเลี่ยงกันฮะอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดเพื่อเพื่อจะได้รักษาชีวิตคู่ วันนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ครับผมสัญญาว่าผมจะเชื่อฟังหรือทำอะไรที่มันแสบๆน้อยลงนะ <laughs> ครับผม
ก็อยากจะบอกว่า เออก็จะรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับเขาอะค่ะ แล้วก็ จะไม่ทำให้เครียดแล้วก็เสียใจ ขอบคุณที่เขาเป็นเป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็อยากให้เขาเป็นแบบนี้ในทุกๆวัน น่ารักแบบนี้ตลอดไป ก็จะรักให้ดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้ขอบคุณเวลาขอบคุณ ทุกอย่างที่เป็นตัวเธอครับ ที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริงๆบางทีเราฝ่าฟันกันมาเยอะเหลือเกิน ถึงวันนี้ เป็นวันที่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเรา ประสบความสำเร็จ แล้วนะ จะได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วครับ ผมจะดูแล คุณนิ้งไม่ใช่แค่คุณนิ้งนะฮะดูแลทั้งครอบครัว ของเขาแล้วก็ประกอบกับดูแลครอบครัวเราไปพร้อมๆกัน สัญญาครับว่าจะดูแลเธอให้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้แล้วก็ ผมจะรักเธอตลอดไปคนเดียวตลอดไปครับ
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ